เปิดก็คือใช้งานได้เลยค่ะพี่
ครับ
อันนี้ เปิดก็คือใช้งานได้เลยค่ะพี่ บิดใช้งานได้เลย ตัว F เดินหน้าค่ะตัว
ครับ
R ถอยหลัง อันนี้ปุ่มปรับความเร็วค่ะ3ระดับ
ครับ
ค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวค่ะพี่ อันนี้ปุ่มเปิดปิดไฟค่ะเปิดไฟหน้าไฟท้ายก็จะติด
ครับ
อันนี้เป็นแต่ค่ะพี่
ครับ ครับ
ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกล้อ
ล็อก
ล็อกระบบเขาทั้งหมดเลยค่ะพี่
ล็อกล้อ ครับ
เรากดลงอย่างนี้ เนี่ยค่ะเขาหยุดทั้งหมดเลย
ครับ
เวลาคลายล็อกพี่ก็กำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อครับต้องคลายพร้อมกัน
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะคลายข้างเดียวก็ได้ค่ะสมมุติพี่อันเนี้ยล็อกข้างเดียวก็ได้
อ๋อโอเค ครับ
ค่ะ อันนี้กุญแจรีโมทค่ะพี่
อา
สัญญาณการขโมยค่ะ ถ้าเขาร้อง กดปลดล็อกค่ะพี่ ปลดล็อกตัวนี้ อ๋อสายฟ้า2ครั้งค่ะพี่ ใช้งานแบบไม่ต้องใช้กุญแจ อันนี้คือใช้งานได้เลยค่ะ
ครับ
ในกรณีนี้ ถ้าเลิกใช้ก็กดตัวนี้ค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่กุญแจจะให้ไป2ชุด
ครับ ครับ
ค่ะ ชาร์จแบต ถ้าในกรณีที่แบตเหลือสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ เต็มที่7ชั่วโมง เนี่ยค่ะสีแดง
ครับ ครับผม
เต็มที่7ชั่วโมงค่ะ ถ้าลดลงมาเหลือ2ขีด อย่างเงี้ย ก็ชาร์จเต็มที่5ชั่วโมงค่ะ จะไม่แนะนำให้ลูกค้าชาร์จแช่ข้ามคืนนะคะ
ครับ
แต่ถ้าชาร์จอยู่แล้วลูกค้าจะออกมาใช้งานอย่างเงี้ย ก็ถอดออกมาใช้งานได้เลยค่ะพี่
ครับชาร์จนานประมาณกี่ชั่วโมงนะ
7ชั่วโมงค่ะ
7 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็สายชาร์จแบต
ครับ เสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
สายชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะคะพี่
ครับ
เวลาชาร์จพี่เสียบตัวนี้เข้ากับตัวรถก่อนนะคะ
ครับ
แล้วค่อยเสียบเข้ากับไฟบ้าน
ครับ
ถ้าแบตเต็มเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าชาร์จอยู่เขาจะเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ ถ้าเต็มอยู่เขาจะขึ้นเป็นสีเขียว ไฟ2อันนี้จะขึ้นเป็นสีเขียว
ครับ
ส่วนถ้าชาร์จอยู่เขาจะเป็นสีแดง
ครับ
ถ้าพี่อยากดูแบตเตอรี่ พี่ก็ถอดตัวนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเปิดกุญแจ
ครับ ครับ
จ้ะ เพราะว่าถ้าเราเสียบแบตแล้วเปิดกุญแจอย่างเงี้ย กระแสไฟเขารันขึ้นหน้าจอ มันจะส่งผลเสียค่ะ
ครับผม
การใช้งานก็ประมาณนี้ค่ะพี่
ครับ
น้ำก็โดนได้นิดหน่อยค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงค่ะ
ครับผม
ธรรมดาแล้ว
พี่ยกล้อหน้าให้หนูหน่อย
<laughs>
น้องปันแม่ปุ้ยนั่งข้างหน้านั่งบน พ่อแมน เป็นจังไดแม่ปุ้ย
ฮะ
เป็นจังไดแม่ปุ้ย แม่ปุ้ย แม่ปุ้ยนั่งข้างนี้น้องปันนั่งไหนน้องปุ้ยนั่งนี้
บ่ได้แม่ปุ้ยค่ะบ่ทันได้แข็งบ่ได้
โอ้ย
บ่เจ็บ ของเลยโดนเล็กไว้
เอา
ต้นไม้นะครับ ทั้งกูขับได้ทั้งมือนี่กูบ่ว่าดอกนะ
เร็วเด้
นี่ไง
เร็วเด้เร็วเด้
เดี๋ยวไม่ได้ถ้าเดี๋ยวมันจะล้ม
ถอยเอาเกียร์ถอย
นี่เด้เร็ว
จะถอยใช่ไหม
เกียร์ R
โอ้ยยุง
บิดเลยบิดคันเร่งเออถอย
เอาคือถอยหลังได้
ตัวนี้ก็เลี้ยงได้แม่นบ่มือเบรก
ครับ เกียร์ F
มันจะเดินหน้า
เกียร์ F เดินหน้า
ว้าวป้า
คันมันบ่รู้ภาษาอังกฤษนี่แล้ว
ไปได้ แล้วปุ้ย ไปไหน
อุ้ยนี่เขาบ้า
ฮะ
โอ้โอ้โอ้
ให้น้องปลาชีบึง
นี่สักทีได้อยู่ตะเถา กำแพงบ่แหน่นซื่อ ถ้าจะปล่อยอ่ะคอพี่เอียงมัน
ถอยหลังกูฮะ โอ้ยแห่งกังหันลง แล้วก็ถอยหนาเด้
เดี๋ยวไม่ต้องกดให้จอดก่อน ไปหน้า
ลงเอาเบอร์3ดู
เบอร์3
นี่ไว้ เกียร์สอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อูมาคือสาววะ สาว
ว้า
มาคือสาวเนี่ย
เอาตาเลี้ยวซ้ายเอาเอียงทางซ้ายเอียงนิดๆเร่งเร่งด้วยเอียงด้วย
ให้ เบิ้ง ให้เบิ้งอีเกิงดู แม่ปุ้ยให้เบิ้งอีเกิงดู
ไม่อีกเกิงอย่างลูกไง
ฮ่า
เสาโกโก้เบ
เสมอ
โอ้โห พอเดนน้องปานกวดเดียวแล้ว
คุณปวดฉี่ อ่ะปวดเหี่ยวอ่ะปวดเหี่ยว ไปใส่กางเกงเหนียวคัน
พอเด
โอ้
แล่น พอเดแล่นไปน้ำเขาแม่ พอเดใส่
ได้แล้วได้แล้วนั่น
พอเดใส่กางเกงให้แม่
ปิดเลย
ไปขับกลับบ้านโลด
ไป
มากลับบ้าน
ขี้เอา
บ่
บอก